ถ่ายบรรยากาศ ข้างบ้านเด้อจ้ะ ข้างบ้านก็เป็นสระ <coughs> เป็นสระน้ำปล่อยปลาเลี้ยงปลาจ้ะพอได้กินได้อยาก รอบๆก็สิมี ต้นกล้วยต้นพร้าว ต้นกล้วยต้นพร้าวต้นม่วงนี่ล่ะจ้ะนี่ มีกกอีเลินต้นหนึ่ง กกบักฮุ่งก็มีจ้ะ ดอกกระเจียว ดอกแค่ ต้นเพกาเตี่ยเนาะจ้ะ บักซีดาหรือว่าฝรั่งบักฝรั่ง อันนี้ก็สิเป็นบักม่วงเบาเนาะซื้อต้นมันมาเนาะจ้ะ มะม่วงเบาใต้แต่ว่าท่านได้เป็นหน่วยอยู่จ้ะ กำลังปลูกได้ปีเดียว ส่วนมากก็สิเป็นกล้วยล่ะจ้ะปลูกไว้มันปลูกง่าย คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกปลูกกล้วยนะคะ ง่ายที่สุด กล้วยกับบักพร้าวนี่ล่ะจะง่ายสุด กกไสยาก็มี ไม้ป่าต้นพะยุงก็มีพะยุงปีเดียวสมาสูงเถอะจ้าเพื่อนๆประมาณ4 เมตรเด้อจ้ะ นี่ต้นหนึ่ง ต้นพะยุง ปลูกผสมผสานกันไว้ไม้ป่าไม้ ที่เรา ใส่ กินไว้กินไว้ใส่ ไม้ป่าก็ไว้เป็นร่มเงา หรือว่าใหญ่มาเราก็ขายได้ ต้นอะโวคาโดเราก็งามจ้ะนี่ ต้นอะโวคาโดต้นนี้ก็คือลูกส่งมาให้กิน ลูกส่งมาให้กินบัดเราก็เพาะในมัน เกิดแล้วเราก็แบ่งปันหมู่แหน่หมู่เพิ่นปลูกจักเป็นบ่เป็นบ่ฮู้เนาะ นี่จ้ะ ท่วมหัวและจ้ะนี่ แงกมาทางนี้ก็เป็นต้นบักซีดาก็กล้วย นี่จ้ะ เราบ่ค่อยได้บำรุงปานใดเพราะว่ามันบ่มีฝุ่น ขี้งัว ซื้อก็บ่ไหว แงกมาทางนี้ก็กล้วยกล้วยหอมเด้อจ้ะนี่ สองเครือเพิ่นเด้อจ้ะนั่น มันนี่กกบักหมี่ก็เกิดเฮากินแล้วเฮาก็โยนมา กินบักหมี่สุกแล้วก็โยนมาไว้นี่ เกิดหลายอยู่จ้ะ ก็สิไว้นี่แล้วเป็นห่ม กกบักเฟืองก็มีจ้ะนี่บักเฟืองนี่ก็ท่วมหัว กกบักพริกก็เก็บละคำหวานนี่ เก็บไปแล้วเมื่อวานนี่ อุโมงค์มะพร้าว บักม่วง ซื้อสามต้นเด้อจ้ะ มีบักม่วงเบาแล้วก็บักม่วง น้ำดอกไม้สีทอง เขียวเสวยนำต้นหนึ่งอันนั้นสิเป็นน้ำดอกไม้สีทองจ้ะ ซื้อต้นเพาะเมล็ดเพิ่น ท่วมหัวแล้วจ้ะ นี่ต้นหนึ่ง อันนี้ส่วนหลังบ้านเด้อจ้ะ ก็มีโกกบักตะกบนำเนาะ นี่กล้วยสองเครือ โซนหลังบ้านจ้ะ กล้วยมีแต่กล้วยมันออกเครือแซวอันนี้บักม่วงบักม่วง จักบักม่วงพันธุ์หยังหลง ซื้อต้นมันมาคือกันล่ะจ้ะนี่กล้วยเฮาก็ออกเครือแซวล่ะจ้ะ พี่ ออกเครือหลาย ต้นน้อยๆนี่ก็ออกเครือคือกันจ้ะนะ บ่อึดกินเลยจ้ะนี่แค่ส่วนหลังบ้านเด้อจ้ะนี่ กกหมากกกพร้าวเฮานะ ต้นหมากต้นพร้าว หลังบ้านก็ประตูก็สิ มาสิ้นเดือนเนาะจ้ะนี่ ทางหลังบ้านเฮาสาบแล้วก็ขาวงามอยู่จ้ะเพื่อนๆ ฉาบเสร็จก็สวยอยู่นะคะนี่ ท่านก็สิร่มรื่นเนาะจ้ะหาโต๊ะหาเก้าอี้มานั่งเล่นนำนี่กันเนาะจ้ะ ย่างไปทางพุ่นอีกทางหนทาง ทางหนทางเฮาก็มีหอมตั้งอยู่นี่เนาะ หอมเลยเฮายายใส่กะละมังไว้ พุ่นบักพริกเฮา บักพริกตั้งเอามาปลูกไว้ในอันนี้ ดกอยู่เด้อจ้ะนี่ พริกกะเหรี่ยงกาญเด้นี่เขาว่านี่ หน่วยขาวๆนี่ บักฮุ่งก็มีเด้อจ้ะในปอก นี่หอมเลย ทางพุ่นก็เป็นต้นแคต้นพริกละจ้ะ กล้วยก็ออกเครืออีกแล้วนั่นอยู่เลาะทาง อยู่ติดทางนี่ก็สิเป็นต้นผักหวานบ้านกับต้นมันเบอร์รี่ต้นม่อนเด้อจ้ะ ใส่ต้มไก่ก็แซ่บอยู่ค่ะเพื่อนๆ พริกต้นนี้ก็เหน็บไว้ ดกอยู่เด้อจ้ะเพื่อนๆ ดกดีอยู่จ้ะ นี่ กล้วยเฮา ออกเครืออีกแล้วตัวนั้น นั่นจ้ะ กล้วยเฮาออกเครือหลายแล้วมาสำรวจกล้วยได้อมื้อนี้ สำรวจกล้วย ทางพุ่นก็สิเป็นข้าว ทางนี้ก็กล้วย พู้นฝั่งทางพุ่นก็กล้วยเด้อจ้ะ มาทางนี้โซนหน้าบ้านเด้อจ้ะ โซนหน้าบ้าน ก็มีป่ากล้วย เฮาก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะ บ้านก็บ่ทันสาบดอกทางนอก เพราะว่ามันต้องใส่วงกบหน้าต่างก่อน วงกบหน้าต่างก็จะมาสิ้นเดือนนะคะ นี่ ก็ได้ส่ำนี่ล่ะ สาบทางในมันก็สาบแล้วจ้ะนะ สาบอยู่ จะค่อยพ้อกันใหม่นะคะ นี่ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อจ้ะเด้อ บรรยากาศป่ากล้วยบ้านสวนนี่ล่ะจ้ะ ชมบรรยากาศบ้านสวนนะจ๊ะ บ้านสวนสายสุนีย์ค่ะ สวัสดีค่ะ